พี่น้องน้ำท่วมอุบล ตาเถอะ น้ำท่วมอุบลครับ ตอนนี้อยู่พิบูลครับพี่น้อง ฮอดพิบูลเนาะ บ่แม่นบุญบั้งไฟใครสิอันนี้บ่ เพื่อสิฮอดบ้านแขม เบิ่งพี่น้อง ว่าสิไปกินข้าวร้านนั่น เอาตาย สิไปกินข้าวได้บ่บาด ว่าต้องกินไปกินข้าวอยู่เฮือนนี่ เราทันได้กินฮอดข้าวเช้าอยู่ครับ น้ำท่วมพิบูล ตกแฮงป่านนี้ อยู่เครื่องในบ้านผมสิบ่ มันสิแห่บั้งไฟได้ล่ะครับพี่น้อง ก็ยังว่าฝนปีนี้สิดีอยู่ แห่งยามท่วมอุบลอีกรอบอยู่พี่น้อง <laughs> นี่ก็หัวก็หัวปีที่ เริ่มเข้าหน้าฝนเนาะ พฤษภาคนเริ่มตกกล้า ปลายพฤษภาเนาะกลางพฤษภาตกกล้าหน้าปีเลยได้บาดนี้ครับ ฟ้าจนมืด ก็มาฝนตกแห้งพี่น้อง ว่าหันแยกพิบูลครับแยกโลตัสพิบูลมังสาหารนะครับ สามแยก ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว กลับไปสิทันแห่บั้งไฟบ่แล้วก็ ฝนมันเสียนบ่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกัน อาบ้านผมสิตกบ่ จากพิบูลไปบ้านผมก็ประมาณ100 กิโลครับพิบูลเข้าเมืองก็40เมือง ประมาณ80-90 กิโลครับประมาณ พิบูลเข้าเมือง60ปลาย เอ้ย40ปลาย จากเมืองออกไปบ้านผม30แต่ว่ามันเส้นอ้อมเมืองมาจากไกลเนาะประมาณ80นะครับอ่ะ ไปพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้องบ้านแขม ฮอดบ้านแขมแล้วคิดฮอดบ้านเด้ คิดฮอดบ้านแน่เด้อ โอ้ขบวนเขามาตั้งอยู่ ไกลแต่ก็คือขี้คร้านย่าง ฮอดบ้านแขมแล้วพี่น้อง ไปตั้งอยู่บักไกลๆนั่น สวัสดีพี่น้อง สวัสดี มาฮอดบ้านแล้วเนาะ แดดแฮงครับ กำลังสิย่างเข้าไปในบ้านครับ ในบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านผมเนาะ ไปเบิ่งเขาเจ้าแห่บั้งไฟครับ แดดแฮงครับพี่น้อง แต่ว่าฝนกำลังมืดมาเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งเขาตั้งขบวนอยู่ไสเนาะ <coughs> ปะ ฝนกำลังมืดมาพี่น้อง ก็สิย่างข้าม บ่แม่นเขามาฮอดแล้วบ่ ตอนนี้ก็เหลืออีก 15 นาทีบ่าย 2 เส้นกลางบ้านครับพี่น้อง เส้นถนนเส้นกลางบ้านเส้นหลัก บ่ทันได้มาฮอดซ้ำขบวน ก็สิแห่มาจากทางพุ้นเข้านี่เนาะ บุญบั้งไฟเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดหม่องขบวนเขาสิเริ่มแห่แล้วพี่น้อง ทุกขบวนต้องมาเริ่มที่นี่ ตอนนี้ก็บ่าย 2 ครับ เบิ่งเพิ่นจะแม่นเริ่มช้า เริ่มแบบ โอ้โธ่ เริ่มช้าแฮงเนาะ ตอนนี้ก็บ่าย 2 ก็มีแต่มันสิค่ำถิ่มซื่อๆล่ะ มันสิฝนสิตกมาล่ะ อันนี้บ้านแขมบ่ บ้านแขม บ้านเสียม บ้านผมมีอยู่ 2 หมู่บ้านนะครับ ตำบลกะมีอยู่ประ แขม เสียม วังอ้อ วังคำ หัวดอน หัวโดน ตะวันลี เจ็ดหมู่บ้านครับ 11 หมู่นะครับ
อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทดสอบนะครับ ระบบเสียงก่อน
โพนทางโพนกะบ้านเสียมครับพี่น้อง
เดี๋ยว
บ้านเสียมเขาเจ้ามีนักร้องมานำเนาะ
มาถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวสักประมาณอีก
เขาเจ้ามีนักร้องหมอลำมานำนะครับ อันนี้เป็นบ้านเจ้าภาพครับ บ้านเจ้าภาพนี่สิบ่ได้แข่งนะครับ สิแข่งเฉพาะบ้านอื่นนะครับ บ้านเจ้าภาพก็คือ
จากมหาวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด
เป็นเอียงก็ล่ะ แบบเป็นเจ้าภาพก็บ่ได้แข่งนะ
หมอลำไอดอลท็อป 27
ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังสิเริ่มตั้งขบวนนะครับพี่น้อง มีอยู่สี่ห้าบ้านหนึ่งหรอก บ่ได้มารวมเบิดเนาะ ก็หลายๆ บ้านก็บ่พร้อมเนาะ บางบ้านก็หมู่บ้านน้อยนะครับ
บ้านเสียมทอง
ที่หลักๆ ก็คือมีบ้านเสียมนะครับ บ้านเสียมก็มีอยู่สามหมู่บ้านนะครับ มีหมู่ 6 หมู่ 7 หมู่ 10 นะครับ บ้านแขมมีสองหมู่ หมู่ 5 กับหมู่ 11 นะครับ แล้วก็ นี่ก็เป็นการตั้งขบวนนะครับพี่น้อง จุดตั้งขบวนก็คืออยู่ตลาดยางเนาะ ของบ้านแขมนะครับบ้านแขม มีสองหมู่นะครับน่าจะมีบ้านแขม เสียมหัวดอนนะครับสามหมู่ไว้สามบาทนะครับ บ้านแขมมีอยู่สองหมู่นะครับบ้านเสียมมีสามหมู่หัวดอนสองหมู่นะครับ มันเสียมมาด้วย ชุดสีส้มนะครับสบายสี น้ำเงินนะครับ ดนตรีสดจะเป็นกองเหย้าเพชรวาลินนะครับ น่าจะเป็นตัวเต็งแชมป์นะครับปีนี้ ของตำบลหัวดอนเนาะ แล้วก็จะมีหัวดอนนะครับ บ้านหัวดอนมีอยู่สองหมู่นะครับ มาโดยชุดสีม่วงนะครับ อันนั้นตั้งขึ้นเป็นขบวนแรกนะครับจะเป็นบ้านแขมนะครับ บ้านแขมจะมีอยู่สองขบวนนะครับจะเป็นขบวน ฟ้อนกองตุ่มของผู้เฒ่าฟ้อนกองตุ่มโบราณนะครับแล้วก็ ดนตรีสดกองยาวนะครับของเด็กน้อยผู้สาวนะครับ บ้านแขมนี่สีออกก้อนหมู่นะครับเพราะว่าเป็นบ้านเจ้าภาพเนาะ อากาศกำลังดีครับพี่น้องบ่แดดแห้งปานใด บ้านเสียมอะหน้าแบบ เต็มแห้งนะครับ ก็มีน้องหูจักนั่นแหละเพิ่น รู้สึกว่า เพิ่นเป็นแบ็กอัพอยู่เนาะ นี่เจเบิร์ด หมู่น้องชายผมครับ ตัวเต็งแชมป์ครับปีนี้ ผู้ใดอยู่อุบลนะครับ เพิ่นมีร้าน พรีเวดดิ้งนะครับเป็นของเจ้าของเนาะ แล้วก็มีอยู่ปากเซ่ น้ำนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งนางป้ายของบ้านก่อนเนาะ กะเดี๋ยวมาถ่ายเก็บนะครับ นางป้าย บ้านก็คือ หลานสาวผมเนาะหลานสาวผู้ใหญ่ ที่อีแม่เราเลี้ยงมาตั้งเกิดเนาะ เป็นถือป้ายประจำหมู่บ้านตลอดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายใหญ่นะครับเป็นป้ายคู่เนาะ แล้วก็มีป้ายเดียวนะครับป้ายเดียวก็จะ เป็นหลานสาวผมเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไกลๆกันครับ แดดก็สิ แห้งแหน่จักหน่อยเนาะ มีตลกตลาดเนาะบ้านเดียว จักลูกผู้ใดหรอกพี่น้องกับบ่รู้จัก เพิ่นเนาะ แต่ว่าก็อันนี้แหละ มันแดดนะครับ มันก็สิหยีๆ แหน่จักหน่อยเนาะ อันนี้หลานสาวผมเนาะ ที่อยู่เฮือนเดียวกันนะครับพี่น้อง มันบ่ ผมถ่ายผมก็ยังบ่ค่อยเห็นเนาะ มันซูมแล้วมันเป็นแตกๆ นะพี่ว่า เดี๋ยวสิถ่ายภาพนิ่งกันเนาะ มาฮอดก็ฟ้อนเอาฟ้อนเอาแล้วเนาะ เร็วๆ มาถ่ายรูป
ใครนี่
น้องไอสวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆสวัสดีค่ะเร็วๆสวัสดีค่ะ FC เร็วๆสวัสดีค่ะ
อ่ะชูจ้าก่อนได้ไหม ชูจ้าไว้
FC เร็ว
อ่ะสวัสดีจ้าบ้าวสุกกัน
ๆสวัสดีจ้าบ้าวสุกเร็วๆสวัสดีสายปานน้ำ
อ่ะคืออายละบาด อ่ะเบิ้งเบิ้งเนี่ยเบิ้งเบิ้งกล้องนั่นน้องไอ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสิมาถ่ายรูป
อีกแล้ว ก่อยว่าแล้วก็ต้องเห็น
สวัสดีค่ะก่อนได้ไหม สวัสดีค่ะ เอ้าพี่เห็นหนาแนวนั้น หอมลุงกัน หอมลุงกัน เอาเพิ่นอาย ยิ้มยิ้มก่อน ยิ้มก่อน เอาขึ้นสีไห้ละบาทเนี่ย
บ่ให้เก่ง
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกันพี่น้อง